รู้ คำว่ารู้ จะมีระดับของการ เข้มข้นของการรู้ รู้ มันจะมีของ เขาเรียกว่า เพิ่มรู้ไปเรื่อยๆ มนุษย์ทุกคนเนี่ย เมื่อ ยังไม่ ก็เรียกว่าเคยชินกับการฝึก ก็จะคือจะมีรู้ ที่เรียกว่าเป็น รู้จากวิญญาณขันธ์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ รู้วิญญาณขันธ์ไม่สามารถที่จะทำให้ เราเกิดการตื่นรู้ได้ ฉะนั้นเมื่อวิญญาณขันธ์ไม่ สามารถที่จะเป็นเหตุแห่งการตื่นรู้ได้ และ อะไรล่ะ เป็นเหตุแห่งการตื่นรู้ ก็คือวิญญาณธาตุหรือว่าธาตุรู้ ธาตุรู้ มีอะไรเป็นตัวเชื่อมนั่นก็คือ ใจ ใจ ที่เรียกว่ามนธาตุนี่แหละ คือธาตุรู้นี่แหละ รู้ ระหว่างวิญญาณขันธ์ กับวิญญาณธาตุ ต่างกันอย่างไร วิญญาณ ขันธ์เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย ก็คือรู้ที่ วิญญาณธาตุกับวิญญาณขันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่แยกจากกัน รู้ ที่เป็นวิญญาณธาตุคือ มันแยกออกจากวิญญาณขันธ์ เช่น เราหยิบอันนี้ขึ้นมา เนี่ยสิ่งที่ ตาเห็น ตัวเนี้ย ในขณะที่เห็นรูป แต่เกิดว่ารู้แบบวิญญาณขันธ์ก็คือมันคือเกโทรศัพท์ ก็จะบอกได้ เป็นสัญญา มั่นหมายเลยแต่ถ้าเกิดรู้จากวิญญาณธาตุ คือเห็นเคส เหมือนกันแหละแต่เห็นสักว่าเห็นจะไม่ปรุง การที่ เห็นสักว่าเห็นและไม่ปรุงตรงเนี้ย มันจะมี ใน อีกระดับหนึ่งก็คือในขณะที่เห็นเคสก็สักว่าเห็นในขณะที่ไม่เห็นมันก็สักว่าไม่เห็น ซึ่งวิญญาณธาตุ ตรงนี้จะแตกต่างกันก็คือวิญญาณขันธ์ทำงานได้ในขณะที่รูปมีมาปรากฏ แต่วิญญาณธาตุ คือในขณะที่รูปมีปรากฏก็รู้ ว่า มีรูปมาปรากฏในขณะที่ไม่มีรูปมาปรากฏ มันก็รู้ว่ารูปไม่มาปรากฏนี่คือวิญญาณธาตุ และฝึก วิญญาณธาตุตัวเนี้ยบ่อยๆ ก็จะเป็นการพัฒนา รู้ตัวนั้นเป็น พละ รู้เป็นพละแล้ว ก็คือ จะทำได้อย่างไร ก็คือเมื่อเราฝึก ธาตุรู้ ผ่านทาง รูปที่มาปรากฏเนี่ย ก็คือ เราจะเห็นว่าในขณะที่รูปมาปรากฏเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นวิญญาณขันธ์เนี่ย มันจะหนักเพราะว่ามันเป็นโฟกัส แต่ถ้าเกิดในขณะที่ ฝึกวิญญาณธาตุมันจะ มองแบบกว้างๆ ไม่มองเฉพาะโทรศัพท์เท่านั้น จะมองกว้างๆเห็น เหมือนกับเคสโทรศัพท์ตรงนั้นนะเป็นประหนึ่งเสาไฟที่ผ่านไป มองเห็นสักว่าเห็น และในขณะที่ไม่เห็นก็รู้ ว่าไม่เห็น ฝึกอย่างเงี้ยมันจะเบา พอมันไม่มีอะไรสิ่งหนึ่งหรือสิ่งใดก็เรียกว่ารู้แบบกว้างๆ การที่เรารู้แบบกว้างๆตรงเนี้ย มี จิตตั้งมั่นก็เรียกว่าสมาธิเนี่ยแปลว่าตั้งมั่น ตั้งมั่น ถ้าเกิดว่าเป็นสัมมาก็จะตั้งมั่นชอบ ก็คือตั้งมั่นกับรู้ ตรงนี้แหละ รู้บ่อยๆ รู้สิ่งต่างๆมาปรากฏทางตานี่แหละ ก็รู้ ในขณะที่รูปมาปรากฏก็รู้ ในขณะที่รูปไม่มาปรากฏก็รู้ ไอ้รูปที่ไม่ปรากฏก็รู้เนี่ย มันจะเบา รู้ตัวเนี้ยคือรู้ที่เป็น วิญญาณธาตุ เรียกว่าธาตุรู้ ก็ฝึกบ่อยๆก็จะเป็น ปัญญา เป็นปัญญาพละ และมีกำลัง และเมื่อมีกำลังแล้วก็จะ เขาเรียกว่า ครั้งแรกนะ ก็คือ มันจะรู้นานๆรู้ทิ้ง แต่เมื่อรู้แบบเป็นตัวออโตเมติกได้ก็เรียกว่ารู้ที่บริสุทธิ์ นั่นแหละ ธาตุรู้มันบริสุทธิ์แล้วก็จะรู้แจ้งเห็นตามความเป็นจริง ได้ในที่สุด แต่ช่วงแรกๆเนี่ย แม้แต่เพียงรู้ว่าเราเจอธาตุรู้แล้วก็ได้เรียกว่า เป็น เขาเรียกว่าเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เพราะว่าไม่มีเส้นทางอื่นที่จะทำให้เรานั้นรู้ได้ ด้วยการที่เราใช้ธาตุรู้ และธาตุรู้ตัวเนี้ยคือเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ฝึกไปก็จะได้เจอได้เจอ ธาตุรู้ที่ยังไม่เสถียรก็จะเสถียร ธาตุรู้ที่ยังไม่บริสุทธิ์ก็จะบริสุทธิ์ และธาตุรู้เมื่อบริสุทธิ์แล้วก็จะสิ้นอาสวะกิเลสได้ในที่สุด